สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคน วันนี้นะคะเรามาพูดถึงฟุตบอลหญิงกันบ้างดีกว่าค่ะ เนเธอร์แลนด์พบกับสกอตแลนด์ เวลาตีหนึ่งสามสิบ คู่นี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะสาวดัตช์จากเนเธอร์แลนด์ ฟอร์มช่วงนี้คือมาแรงมาก ชนะ สาม จาก ห้า เกมหลังสุด เกมรุกก็จัดจ้านยิงได้แทบทุกเกม ส่วนด้านสกอตแลนด์นั้นต้องบอกเลยตรงๆว่า ฟอร์มยังไม่กระเตื้องเลยค่ะ แพ้มารัวๆ ห้า นัดรวด แนวรับหลุดง่ายแถมเวลาเจอกับเนเธอร์แลนด์ทีไรก็มักจะเจอของแข็งตลอด สถิติชี้ชัดเลยว่าเนเธอร์แลนด์เหนือกว่าทุกทาง ถ้าสาวสกอตไม่ตั้งรับแน่นจริง มีสิทธิ์โดนไหลยาวเลยค่ะ เรามาฟังกิจกรรมพิเศษสำหรับคู่นี้กันค่ะ ช่วงนี้ดูบอลแล้วมันใช่ไหมคะ ถ้าใส่เสื้อทีมโปรดดูไปด้วยจะยิ่งฟินเลย วันนี้มีโปรแรงแจกจริง แจกฟรี เสื้อบอลแท้จากทีมดังของคุณ ลิเวอร์พูล แมนยู หรือสเปอร์ เพียงแค่มีบิล ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งบิล รับสิทธิ์ลุ้นเสื้อบอลไปใส่เชียร์แบบหล่อๆเลยค่ะ ทักแชทหาเราได้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาบอกทีมที่คุณรัก รีบนะคะ มีแค่ ยี่สิบ ตัวเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะ